ตอนนี้ไปก็ถึงคำว่า กงจักร เขียนถูกกันทุกคนกงจักร หมายความนอกจากว่าจะเป็น วงกลมแล้วมันยังเป็นซี่แหลมมีคม หมุนจี แล้วมันก็สามารถจะตัด สิ่งต่างๆที่เข้ามากีดขวางนั่นให้ขาดกระจายไป นี่กงจักรเป็นอย่างนี้ก็ใช้เป็นอาวุธชนิดหนึ่งสำหรับขว้างไปตัดคอคนได้ ในทางทางภาษาธรรมนั่น เราหมายถึง กิเลส ที่เป็นเหตุให้ทำบาป สิ่งที่เรียกว่าบาป เป็นของหวานอร่อยอร่อย สำหรับปุถุชนคนโง่ ต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนว่าไอ้บาปเนี่ยหรือกิเลสที่เป็นเหตุให้ทำบาปนั่นก็ตามเป็นของหวานเป็นของอร่อยอร่อย ชื่นใจของคนโง่ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ทำบาปแน่ หรือไปคิดดูดีก็แล้วกันว่า ไอ้ทำสิ่งที่ รู้อยู่ว่าเป็นบาปแท้ๆนี่ก็ยังทำลงไปได้ เพราะบาปนั่นมันอร่อยมันเป็นน้ำหวานน้ำผึ้ง นั่นแหละคือกงจักร ในความหมายของภาษาธรรม ซึ่งมันมีคม ที่จะเชือดเฉือนหรือตัด บุคคลนั้นให้คอขาดตายไปจากความเป็นมนุษย์ได้ ความหมายที่หนึ่งของกงจักรก็คือว่ามันพัดอยู่บนหัวให้เลือดไหลนองหน้าอยู่เสมอ แต่แล้วก็ไม่มีใครเห็นไม่เห็นเลือดไหลนองหน้าอยู่เสมออยู่ที่ตรงไหน คำพูดที่เป็นอุปมาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ถ้ามองเห็นก็รู้ว่าไอ้กิเลสหรือบาปหรือความชั่วเนี่ย มันพัดอยู่บนหัวคน ให้มีความทุกข์ยากลำบาก ไม่โดยตรงก็โดยอ้อมอยู่ตลอดเวลา พัดอยู่บนหัว ฟังยากต่อพัดอยู่ในสมองก็แล้วกันมันก็หัวเหมือนกัน ให้มีการทนทรมานลำบากกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลานี่เป็นเครื่องเป็นความหมายอันหนึ่ง พัดอยู่บนหัวให้เลือดไหลนองหน้าอยู่ตลอดเวลา ความหมายที่สองว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกเห็นเป็นดอกบัว สิ่งที่เรียกว่ากงจักรนั่นคนโง่จะไม่เห็นว่าเป็นกงจักร จะเห็นเป็นดอกบัวสวยงาม มันจึงแย่งกันมาชิงเอามาใส่ไว้บนหัวของตัว พูดเป็นอุปมาหน่อย ว่าคนโง่แย่งชิงกันทำบาปแย่งชิงกันทำบาปแข่งขันกันทำบาป กระตือรือร้นในการที่จะทำบาป มีอาการเป็นการเห็นกงจักรเป็นดอกบัว กงจักรนี้อยู่ที่ไหน แล้วเรากำลังเห็นเป็นดอกบัวอยู่หรือเปล่า เอาไว้ตัดสินเอาเองคิดเอาเองอย่างยุติธรรมดีกว่า แต่ความจริงก็อยากจะพูดว่า กำลังมีกันอยู่ทุกคนตามมากตามน้อย ถึงแม้ จะไม่ถึงกับ เลือดไหลนองหน้ามันก็ยังมีอาการอย่างนั้น คือเจ็บปวดอยู่บางอย่าง เพราะไม่สมัครจะทิ้งออกไปมันไม่สมัครจะสลัดออกไปจากจิตใจหมดจดสิ้นเชิง ไม่มีการ ตั้งใจมั่นลงไปว่ากูไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์ ไม่มีใครอธิษฐานจิตอย่างนี้หรือปักใจมั่นลงไปอย่างนี้ ยินดีจะรับเอาความทุกข์ ในแง่ใดแง่หนึ่งปริยายใดปริยายหนึ่งขนาดใดขนาดหนึ่งมาใส่ไว้ในหัวใจหัวอกเสมอ นี่เพราะความโง่ จึงเห็น กงจักรเป็นดอกบัว ไม่มากก็น้อยแล้วไม่ยินดีจะสลัดทิ้งออกไป ไม่มีใครตัดบทง่ายๆกูไม่เอากับมึง แล้วก็สลัดทิ้งออกไปนี่ เพราะมันเห็นเป็นดอกบัวอยู่ ไม่มากก็น้อยเสมอ